เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆ ไม่ควรรับชม
กันละกันละก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะเอ้ยโอ้ยจะหลุดคำตั้งแต่แรกอ่ะแล้ววันนี้ก็อยู่กับเอลฮูกตัวเดิมนะจ๊ะสล็อตสาวบ้านนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้า วันนี้ฮูกก็ไปทุกคนมาอยู่ในหน้าเกม กิเลนนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้ยกิเลนละกิเลนเพ่นเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่เด้อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะทุกคนจ้าฮูกก็เลยว่าเอ้า มาตามเกมมาที่เปอร์เซ็นต์สูงๆบ้างอะไรอย่างนี้เอ้ยเล่นแต่มาจงมาจอง อ่ะทุกคนจ้าไม่ปุ่นมาละเอ้ยเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าฮุกตามกลุ่มบรธามาจะกลุ่มบรธาก็เป็นกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกง่ายแตกดีของเกมนะจ๊ะเออเป็นกลุ่มที่ดีนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้ยบอกเปอร์เซ็นต์ของเกมด้วยละใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ้าคอมเมนต์แรกจะขออย่ามาคอมเมนต์แรกที่ฮุกปักหมุดเอาไว้เลยเด้อไปแล้วเข้าเกมกันดีกว่า อ่ะวันนี้ฮูกก็นั่นแหละเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะฮูกก็เลยว่าจัดทุนน้อยซะหน่อยละเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าเอาไต่รอดหรือไม่รอดรอดหรือร่วงปั๊วหรือปังพังหรือดีไปต่อจ้ะทุกคนจ้า มา เปิดมาก็เรียบร้อยจะให้ไปเกือบยี่สิบกว่าบาทเล่นอะไรของฮูกเนี่ยเออสวยงามเจ็ดบาทยังไง เห็นน้องไม่มีคูณข้างนอกเนี่ยอย่าไปดูถูกนะจ๊ะเออเพราะว่าแบบน้องคอมโบเก่งมากบอกเลยว่าเก่งมาก เออ เก่งกะเยี่ยละ <laughs> เดี๋ยวก่อนสามสิบกว่าบาทเดี๋ยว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  ตะกี้เจ็ดสิบกว่าบาทไม่ใช่เหรอโอ้ยโดนสละฮก อ๋อไม่เป็นไรละใจละสู้เรือเปล่าละไหวไหมละบอกหมาไปเด้เออเออเอาให้สุดกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> สุดกว่านี้พี่ก็เบ็ดร้อยนะจ๊ะทุกคนจ้ามา อุ้ยจะไม่คอมโบจริงเหรอเอามาสองบาทก็เอาละเออสวยงามเรียบร้อยจะรวมเป็นสามบาทไอ้บ้ากูกดดอกเดียวก็ให้ละสวยงามมากมาดิเออวายเชื่อมไปสวยงามแตกมาเรียบร้อยจะมีวายแถวนี้ก็เชื่อมตังอุ้ยเจ็ดสิบสองบาทปาตีโท มาแล้วจ้ะทุกคนจ้าอุ้ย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  ไอ้บ้าตกใจหมดนึกว่าจะไม่ให้คอมโบซะแล้วเออ สุดท้ายมันก็ยังคอมโบให้อยู่เนาะไป งั้นเราก็ค่อยๆไต่ค่อยๆเป็นแล้วค่อยๆไปกันจ้าทุกคนจ้า มาไว้ส่งตัวเชื่อมเคดอกนี้เรียบร้อยจะไม่ใช่แค่เคแต่โดนไล่ตัวเอ้ยสิบสามบาท มา ก็เดี๋ยวฮู้ว่าซื้อ feature ดีไหม ลองแบบ feature สักรอบไหม feature โอ้ยไว้ยังไงเออสวยงามยี่สิบเจ็ดบาทสวยงามไว้เดี๋ยวสองตัวข้างล่างแล้ว scatter feature ไปสามเท่าไหร่โอ้สองร้อยแพงไปไอ้ไอ้ชัดเอา bet หนึ่งละมา เจ็ดสิบกว่าบาทมาดูกันละ feature มันจะได้ดีหรือเปล่าคือแบบวันนี้ฮุกไม่มี step อะไรนะจ๊ะก็คือเห็นเปอร์เซ็นต์มันสูงฮุกก็เลยเล่นแบบเล่นแบบมั่วๆไปเลยอะเออมาดูกันว่ามาวัดใจเลยว่าไม่มีสูตรเปอร์เซ็นต์จะได้หรือเปล่าเออ ละไม่มีสูตรเปอร์เซ็นต์ละจะไหวหรือเปล่าล่ะเอ้ย มันเงียบเหงาซะเหลือเกิน <laughs> ฮูกก็ต้องแบบหาอะไรเล่นเนาะ เอา มายังไง ตอนนี้ฮูกก็ให้ดีจากการที่เราไม่สบายเรียบร้อยแล้วจ้าคุณจ้าก็ช่วงนี้นะฝนตกบ้างอะไรบ้างอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลตัวเองนะจ๊ะคุณจ้าเออฮูกเราเป็นห่วงเป็นห่วงพอทุกคนแบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีคนมาดูฮูกก็จะเหงาไม่เกี่ยวกันเอ้ย ต้องแบบบอกให้ดูแลและสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะคุณจ้ารักษาตัวเองให้ดีเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนไม่สบายนะเพราะถ้าไม่สบายแล้วก็แบบ มันจะมีผลเสียต่อร่างกายนะจ๊ะคุณจ้าเออ ขอบคุณมากๆนะที่เป็นห่วงฮุกแต่ตอนนี้ฮุกคนห่วงตัวเองแล้วทำไมเปอร์เซ็นต์โอ้โหเรียบร้อย ซื้อไปเจ็ดสิบห้าแตกมาห้าบาทฟรีเกม ยากจะบ้าตายเอาทุกคนจ้าทำยังไงดี ขอเล่น bet สองดีกว่าเนาะมา เอาไปจ้า bet สองจ้าทุกคนจ้า ไอ้บ้าไอ้บูไอ้บี้ไอ้โบไอ้เบ้ฟรีเกมกระจอกจัดเลย <laughs> เอา มาสู้ยังไง combo ได้อยู่เนาะ combo ก็ยังไล่อยู่นะจ๊ะแต่ว่าซื้อ feature ตะกี้ละโคตรโกงโคตรกากเลย <laughs> ไม่เป็นไรใจโฮกก็ยังสู้อยู่ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะแล้วยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะโอ้ มาสวยงามยังไงทุ่งตังทุ่งตังเฮ้ย ทุ่งตังไม่มา แต่ตอนนี้แม้แต่ตังสักบาทก็ยังไม่มี <laughs> โอ้ยยับเยินไอ้ฮุกเฮ้ยคอมโบมานะเนี่ย <coughs> ยังไงห้าบาทเองเหรอน้อยไปสวย สวยงามสามสองสวย <coughs> โอ้ยซ้ำรักน้ำกินน้ำไปด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ อุ้ยห้าสิบหกบาทมาระเด้อถือว่ามาถือว่าได้ถือว่าโดนละเด้อเอ้ยใจหน่อยใจหน่อย ยังไงสวยงามสิบสามบาทเรียบร้อยแต่สเก็ตโอ้โห scatter สองตัว มาเคเรียบร้อยยังไงล่ะโอ้โหเอ <coughs> มา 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 โอ้ยเลขห้า combo ไม่มีเลยเหงามาก ไปจ้ะไปจ้ะอู้สวยงามเรียบร้อยแต่เป็นแผงดอกนี้มีไว้เชื่อมไปกับเคอีกหนึ่งแผงเจ็ดสิบเจ็ดกว่าบาทรวมกันเป็นร้อยกว่าบาทแล้วดอกนี้ต้องแตกถึงสองร้อยโอ้แถวแรกไม่มีสิบ <coughs> บอกเลยว่าแถวแรกมีสิบจะสวยๆแหลมๆเลยเออไม่เป็นไรจะเป็นจ่าไปก่อน เราไปละกันก่อนเดี๋ยวอ่อนทีหลังมา มา ไป เอา ยังไงเรียบร้อยสามบาท ไว้ เออผักกาดสามสิบหกบาทมีไว้สองตัวเชื่อมไปดอกนี้กับเอหนึ่งบาทไอ้บ้าเอ้ยแล้วทำไมมุ่นฟรีเกมไม่เคยเข้าเลยเนี่ยโอ้ยมุ่นมาตั้งนานเล่นมาตั้งนมตั้งนะ แล้วฟรีเกมไม่เห็นจะมาเลย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าปรับ bet ดีกว่านะจ๊ะคุณจ้าเออเผื่อว่าแบบ ไอ เข้าฟรีเกมมันจะได้แบบแพงๆหน่อยอ่ะ bet ห้ากันเลยเนาะ เอา auto ดีกว่า auto แปดสิบไปเลย ยาวๆบอกเลยวันนี้ข้อเปิดเทอร์โบดีกว่า ไปจ้ะ มาฟรีเกมละข้อได้ไหมเฮ้ยฟรีเกมละฉันข้อได้ไหมจะเข้าได้ไงละก็มึงไม่แตกดี <laughs> เอา เอา สายตาหูว่างเปล่ามากอะดู combo ไม่มีเลยอะ combo แบบไม่มีอะสายตาหูแม่งโวเว่เลย <laughs> สองร้อยกว่าบาทดูดู combo มันทุกคนเอาสวยงามเรียบร้อยดอกนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามเป็นไงกินไปเยอะก็ต้องจ่ายคืนมาสวยๆงามๆหน่อยไม่ใช่ว่าจ่ายกะโหลกกะลาไอ้บ้าปลากระป๋อง <laughs> เอา มาจ้ะละมาจ้ะมาจ้ะละมาจ้ะ มาจองละมาจริงแฮ่ละไม่เกี่ยวละคนละเกม <laughs> ไปสนุกไปก่อนกบเกลื่อนความเศร้าที่แม่งแม่งแบบ <coughs> อะไรวันนี้คอมโบไม่มีเลยอะ <laughs> แล้วมันก็ต้องอารมณ์ดงอารมณ์ดีหน่อย แต่ว่าเงาจริงแล้วจ้ะทุกคนจ้า free game ไม่มาจริงๆเนาะ ก็รอกันไปก่อนเนาะรอเดี๋ยวน้องก็ combo มาฮุกว่าอีกไม่กี่ที หรือว่าอีกหลายๆที หรือว่าอีกร้อยที โอ้โหมึงก็เกินไปตังค์กูไม่มีให้จ่ายละ <laughs> เอ้า bet ห้าด้วยนะ บักปลอบ ยังไงจ๊ะไว้โอ้เฮ้ย ได้ประกาศร้อยสามสิบห้าบาท นี่ขนาดไม่มีคูณยังจ่ายแรงขนาดนี้ แต่คนจ้าบอกเลยว่าดีมากๆเนาะ ดีดีหึ่งเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มาเล่นแนวยาบสละไอ้ฮุก ไป ดูเงาเงานะเนี่ย ดูเงียบเงียบดูเชียบเชียบโอ้โห ไปจ้าโอ้ยคิวดอกนี้มีตีเคเคได้อยู่สวยงาม ยังไง สิบเออ มาวายสี่ตัวดอกนี้เชื่อมไปแตกมาแปดสิบแปดบาทเสียดายไม่มีคูณแต่ scatter มาละสองสองตัวนะสองตัวนะ <coughs> ลุ้นอีกสองตัวยังไงโอ้โหเสียดาย เสียดายแต่คนจ้าเพราะว่ามันมาแค่สามตัวแต่แบบ มาสองตัวแหละเออแล้วก็ที่มันตกลงมาอีกตัวหนึ่งแต่ไม่มีช่องว่างให้น้องอีกตัวหนึ่งตกลงมา <coughs> ยังไงสวยงาม scatter มาละหนึ่งตัวไอ้บ้าโอ้โหขนาดสามตัวก็ยังไม่มีสิทธิ์จะรู้แล้วตัวเดียวก็จะเลือกอะไรอุ้ยยังไงดอกนี้ combo combo ไปกัน เออ สวยงามมากเจ๊จะเจ๊จะเจ๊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 สวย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 งาม อะไรของฉันเนี่ย กลัวแล้วมันจะเงียบจะเหงาเกินไปนะโอ้โหก็เลยแบบเออ นิดนึงนิดนึง อ้าว ทุกคนจ้าฉันว่าซื้อฟีเจอร์ดีกว่าจ้าทุกคนจ้ามาสี่ร้อยกว่าบาท โอ้ <coughs> ยฉาดเปรตแพงจังวะ เอ้าสามร้อยกว่าบาทไป เท่าไรเท่ากัน มา วัดจงละวัดจุยวัดจุยกันไปลุยเออสามร้อยกว่าบาทนี่กูจะได้กำไรกลับเท่าไรเนี่ย <laughs> กำไรกลับห้าบาททำไม่จ่ายเลยอะโอ้ย <laughs> อยากจะร้องไห้ อ่าบวกสปินไปก่อนแต่มึงไม่บวกคูณไง คือมึงไม่คูณให้เออสวยงามเรียบร้อยจะปั๊บเป็นคูณสี่ไปต้องมี combo แล้วสวยงามโดนคูณสี่เข้าไปก็หกบาทแล้วก็ตอนนี้มีเจ็ดแล้วคูณเจ็ดแล้วคูณเจ็ดแล้ว ซื้อไปสามร้อยเอามันจะจ่ายเท่าไหร่เอา ยังไงป้าเป็นคูณสิบดอกนี้มีสิบไปเรียบร้อยจะห้าบาทโอ้โหใช้ยังไงให้หมด <laughs> เออรอดูคอมโบกันไปก่อนนะจ๊ะก็จะเลือกอีกตั้งห้าหมุนเนาะเก้าสิบห้าบาท จะจ่ายให้คุ้มหรือเปล่าหรือว่าจะจ่ายไม่คุ้ม เออสวย สี่สิบแปดบาทไอ้บ้า เออ มาเด้ มาเด้ เฮ้ยห่วงห้าวแล้วเนี่ยรอคอมโบไม่เห็นจะมาเลยโอ้เจ๊งยับจ้าทุกคนจ้า อีกแล้วอีกแล้วไอ้ฮูกมันโดนเล่นอีกแล้ว ทำไมละมันโดนชีวิตฮูกเลือกเกิน ทำไมแบบหมุนฟรีเกมแล้วแบบ ใจกากมากเอา ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดอกเดียวลุ้นเข้ายังไงยังไงโอ้โห มาเท่ามาตัวสุดท้ายพอดีเอ้าไหนๆก็เข้าแล้วก็ไปไปไป แม่ซื้อสองรอบเจ๊งสองรอบบอกเลยนะ ไปจ้ะทุกคนจ้ะ ว่าจะเข้าฟรีเกมเองโดยธรรมชาติ <laughs> คือถ้าไม่ธรรมชาตินี่เขาไม่ดีใช่ไหม เหมือนกับแบบว่าธรรมชาติหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดิมๆมาดีที่สุดเอารอก่อนจะดีส้มคำพูดหรือเปล่าแล้วพูดไปก่อนเถอะ โอ้ ชัดเปรตไม่มาสักตัวเลยแต่คนจ้าเงียบเหงาจริงๆนะเอ้ย โอ้โห สุดยอด ก็พองยังไงโอกาสแตกแปดสิบเอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยก็พองแถวแรกยังไงมาจริงๆสวยงามเรียบเออสิบเออ สิบเจ็ดบาท ก็ทองกูโอ้ยกลายเป็นกบอึ่งอ่างย่างไปซะละ โคตรกากเลยจ้า จะจ่ายร้อยกว่าบาทจริงเหรอพี่จ้า มาละจะไม่น้อยไปละใช่มงใช่ไหมเออ มาสวยเรียบร้อยแปลงร่างกันเป็นวายซ่องซ้ำตัวแล้วเนี่ยเรียบร้อยจะเชื่อมไปดอกนี้คูณแปดเข้าไปก็หนึ่งร้อยกว่าบาท โอ้ยเสียดายแถวซ้ำเนาะแถวซ้ำไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่มีเลขสิบปัจจุบันจ้าเออไม่มีตัวสิบตกลงมานะเห็นปะ แบบสิบเยอะมาก <coughs> น่าจะจ่ายได้เรื่องอยู่โดนคูณเข้าไปก็แบบอาจจะแพงอยู่ โอ้โหฟรีเกมสามร้อยกว่าบาท แม่งไม่ค่อยต่างกับซื้อเองเอ้ากำไรก็ไม่มี <coughs> สวยคิวยังไงเค ได้อยู่กับตัวอะไรสวยงามแม่ผักผักผักแถวแรกผักแถวแรกต้องมาขอร้องผักมาจริงๆสวยงามสี่ร้อยห้าบาทอุ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหวายยังไงสวยงามมาพักอีกสองร้อยกว่าบาทแตกมาแล้วโอ้โห ทุกคนจ้า เฮ้ย bet ห้าแตกโอ้โหหรือว่าเราปรับ bet น้อยเกินไป งั้นขอร้อง bet สิบเป็น bet สุดท้ายนะจ๊ะคุณจ้า มายังไงจ๊ะสวยงามมีเคแต่ไม่ได้เชื่อม เจ๊เออเรียกหาแต่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ไม่เห็นจะมาเลย สวยงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้า <laughs> เรียกหาพระรามอะไรก็คอมโบไม่มีเลย <laughs> เงียบเหงามาก ไปจ้ะเราไปเลยเราไปเลยเราไปเลยไปเลยเฮ้ย เออมาเก้าสิบบาท เรียบร้อยจากสิบสองบาทมีวายอยู่สวยงามเชื่อมไปดอกนี้ยี่สิบบาทมีวายเชื่อมไปอีกแปดสิบสี่บาทวายสามตัวข้างล่างและเชื่อมกับเจไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทคอมโบมาได้เรื่อยๆมีผักอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจ้ะคุณจ้าโอ้โหเคเท่าแรกไม่มี แต่ได้คอมโบข้างล่างก็ดี <laughs> เอาทุกคนจ้าก็ถือว่าเบ็ดเสร็จวันนี้สรุปโดยรวมมาถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงก็ถือว่าแตกได้อยู่เนาะอาจจะไม่ได้กำไรมากมายเพราะว่าขอบอกก่อนว่าเพราะว่าฮูเล่น bet น้อยนะจ๊ะคุณจ้าไม่ได้เล่น bet เยอะเนาะถ้าเล่น bet เยอะถ้ามันแตกอย่างนี้อาจจะมีโอกาสแตกถึงครึ่งหมื่นหรือว่าขึ้นหลักหมื่นเลยนะจ๊ะคุณจ้าเออแต่ว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดวงดีแล้วเนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเสียก็ถือว่า ไม่ได้น้อยนะจ๊ะคุณจ้าถ้าแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมีโอกาสที่ฮู้จะร้องปรับ bet สูงๆดูนะจ๊ะเออเพราะว่ามันอาจจะแตกได้แตกดีโอกาสเสียมันน้อยเนาะเอ้าสำหรับวันนี้ใครที่อยากเข้ากลุ่มบริธรรมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะคอมเมนต์แรกจะขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกไปกดกันด้วยนะจ๊ะกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกของเกมที่ฮูกมาตามในวันนี้เอ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า จุ๊บจิ๊บ